ครับ สวัสดีครับ ผมเอิร์ธนะครับ กัษมนณัฏฐ์ นามวิโรจน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแซนต้า พงศภัค อุดมโภชน์ครับ
ครับผม Seven Project ก็เกริ่นก่อนว่าคือ Seven Project ก็จะเป็น เจ็ด เรื่อง เจ็ด เพลง เจ็ด รูปแบบความรักนะครับผมจากทางค่ายสตูดิโอวาบิซาบิของพวกเรานั่นเอง
ครับ อืม ใช่ครับ
ซึ่งของเอิร์ธก็จะเป็นตอน Would You Be My Love ครับผม
ตอน Would You Be My Love ครับ
ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งใน เจ็ด ตอน ซึ่งหกอีก หก ตอนที่เหลือก็จะเป็นของคู่อื่น
ใช่ครับ
แล้วก็ในหลาย ๆ รูปแบบความรักนะครับผม
ครับ ก็คือจะไม่ซ้ำกันเลย เจ็ดแบบ
ใช่ทั้งรูปแบบความรัก รูปแบบความรักอะไรอย่างนี้
<chuckles> แล้วพูดซ้ำทำไมครับ
จริง ๆ ไม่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 เหมือนกันนะ
<laughs>
ครับประมาณนี้
โอเคๆ
ได้ครับ Would You Be My Love เหรอ ไปออกกองมาฮะ
ยังไง ยังไง
ยังไงเราเราสิเมื่อกี้เอิร์ธเอิร์ธเกริ่นให้แล้วไง
ยังไงนะ <laughs>
เนี่ยออกกองครั้งแรกไงออกกองครั้งแรกที่แบบจริงจังของซีรีส์รู้สึกไงอะ
อ๋อ อา ๆ ๆ ก็ เอ่อ ซีนแรก ๆ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ รู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่เคยถ่าย
อ่าพี่นิวผู้กำกับว่าไงว้าวไหม
ไม่ว้าวอยู่แล้วแหละ ก็ต้องรู้ก็
<laughs> ครับผม
<chuckles> ก็หยอกเล่น <chuckles> ก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าซีนหลัง ๆ ก็ชิลครับ โอเค
อ่าเนื้อเรื่องคร่าวๆประมาณไหนอ่ะเล่าให้เขาฟัง
เอ่อ เนื้อเรื่องก็จะเป็น
คร่าวๆครับผม
เด็ก สอง คน เข้ามาอยู่ในโรงเรียนประจำเนาะ
ครับเป็นเด็กเป็นวัยช่วงมปลายครับผมก็คือ
อา ใช่ครับแล้วเข้ามากลางเทอม
ใช่คือส่วนก็คือในเรื่องก็คือรับบทเป็นซันเขาเขาจะรับบทเป็นโอโซนครับผมก็ซึ่งโอโซนอ่ะคือบ้านมีฐานะมาก่อนอะไรอย่างงี้แต่ว่าได้ย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนประจำเพราะว่าอาจมีปัญหากับทางที่บ้านอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็ต้องการแบบดัดนิสัยลูกอะไรเงี้ย
เป็นซันครับ อืม ครับ ใช่อืม
แล้วซึ่งอันเนี้ยเขาก็เป็นเด็กใหม่เหมือนกัน
ใช่
ในเข้ามาประมาณมห้ามหกในในช่วงไทม์ไลน์ของในเรื่องนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งเล่นสิ
อืม
แล้วก็ต้องไปติดตามครับว่ารูปแบบและเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงครับผมแต่ประเด็นก็จะมีถึงเรื่องการเอ่อ
ใช่ครับ
แอล จี บี ทีเรื่องบูลลี่กลุ่มเพื่อนสังคมวัยเรียนแล้วก็เป็นมุมมองแล้วก็สะท้อนสังคมเกี่ยวกับเอ่อช่วงวัยเรียนหรือโรงเรียนประจำอะไรเงี้ยด้วยครับ
ใช่การบุลลลีครับ ครับ
โอโซนใช่ไหมครับค่อนข้างต่างอ่ะเรื่องนี้รู้สึกสว่างขึ้นระดับหนึ่งเลยคือถามว่าที่แบบพี่เห็นบางคนอาจจะได้ดู teaser แล้วเนาะ
ครับ
ในที่เป็นซีนที่ร้องไห้นั่นนี่มันจะเป็นซีนที่โดนแกล้งมันจะเศร้าเป็นช่วงๆแต่ว่าด้วยตัว character เขาจริงๆเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้หม่นขนาดนั้นจะมีความมั่นใจระดับหนึ่งแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กใหม่ที่ย้ายเข้ามาโรงเรียนเราก็จะมีความแบบเออมีเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องหาเพื่อนหาพวกอะไรเงี้ยหาเพื่อนซึ่งเนี่ยครับก็ได้มาบังเอิญเจอซันเพราะว่าเป็นเด็กใหม่ด้วยกันเราอะก็เป็นฝ่ายที่แบบตีสนิทเขา
อืม อืม ต่างคนต่างไม่มีเพื่อน ว่าง่ายๆ <chuckles>
ประมาณนั้นแล้วก็ตัวโอโซนเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่สว่างสว่างร่าเริงสดใสอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมีเรื่องในใจเยอะจะมีความน้อยใจกับที่บ้านจะเป็นเรื่องปมความในใจเกี่ยวกับน้อยใจเป็นลูกคนกลางประมาณเนี้ยครับแล้วว่า
อืม
น้อยใจว่าทำไมน้องได้ดีกว่าพี่ได้ดีกว่าประมาณเนี้ยครับ
อืม ครับ ในเรื่องกับตัวจริงต่างกันเยอะไหม ก็จะมีความต่างตรงที่แบบเป็น ในเรื่องคือจะเป็นคนค่อนข้าง เอ่อไม่ค่อยเข้าหาใครครับ
ไก่
แล้วก็
ตัวจริงก็ประมาณนั้น
เป็นคนเย็นชาประมาณนั้นฮะแต่ว่าตัวจริงก็ friendly ฮะ
ไม่จริง
สนุกสนาน
ไม่จริง ไม่จริง
โอ้ว้าว
รู้สึกดี
รู้สึกดีครับรู้สึกดีรู้สึกดีเอารู้สึกยังไงล่ะ
รู้สึกดี ยิ้มอะไรล่ะ
เอารู้สึกไง
รู้สึกดีครับรู้สึกดีใจก็สบายใจดีรู้สึกว่าโอเคตอนแรกก็เรารู้จักกันมาอยู่แล้วแล้วก็สนิทกันระดับหนึ่งช่วงแรกๆแต่พอหลังๆมาอ่ะมีเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็สนิทกว่าเดิม
ครับ
รู้สึกว่าโอเคดีฮะเรารู้สึกว่าได้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีได้คู่ดีครับผมแล้วก็เวลารับส่งในเรื่องอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
มันมีความ relate กับตัวจริงบ้างบางจุดเราก็จะแบบ ไม่ได้มีกำแพงหรือไม่ได้เกร็งขนาดนั้นเวลาเล่นก็สบายครับ
อืมครับ อาเขาเซียนเขาเซียนใช่ไหม
ไม่เสียไม่เสีย
อา ก็มีปรึกษาบ้างครับมี
โอ้ย
แบบบางซีนที่
ขอโทษครับ
บอกคนอื่น
ไม่ก็มันบีบใส่
<chuckles> ก็จะมีบางซีนที่แบบมัน
ไม่บ้างครับปรึกษาตลอด
เอ่ออืม
อ่าต่อต่อสิต่อสิต่อฟังต่อฟัง
ก็จะมีบางซีนที่เราไม่มั่นใจเราก็แบบถามเขาปรึกษาเขาตลอดครับ
อืมครับ
โอ้
ไม่ดุอันเนี้ยขี้บ่นแบบว่า
ไม่ดุครับไม่ดุไม่ดุ
ไม่ดุครับใจดีใจดีมาก
ดุก็แบบดุดุเหมือนคนงองแงงอะแบบงี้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 อย่างเงี้ย
บ่นเออขี้บ่นมากกว่าคือแบบ
ใช่ๆจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
ขี้เกียจบ่นแบบเพราะ
ไม่ได้ดุแบบดุจริงจัง
เออไม่ดุจริงจังเพราะรู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้นโตๆกันแล้ว
ครับ
<laughs> อ๋อเออเนี่ยเรื่องนี้ต้องขอบคุณน้องนะเอาจริงเพราะว่าเอิร์ธอะเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ด้วยแล้วก็พื้นฐานเสียงไม่ได้อะไรขนาดนั้นไม่ได้ดีเออคือแล้วน้องอะมีเป็นคนเนื้อเสียงและพื้นฐานเสียงดีอะไรเงี้ยก็
อาๆๆๆ ครับ อืม
อย่างตอนแรกอะมันเป็นดีไซน์เพลงมาคือให้เอิร์ธร้องคนเดียวใช่เป็นเพลงเดี่ยวของเอิร์ธแต่ว่าเอิร์ธเป็นภูมิแพ้คือเหมือนแบบว่าปกติเวลาอัดอะมันก็จะอัดหลังหกโมงอะไรเป็นต้นไปแล้วเอิร์ธจะเป็นแบบภูมิแพ้ตรงจมูกน้ำมูกมันจะมีตลอดอะไรเงี้ยก็เลยพอเพลงอะมีแซนต้าเข้ามาช่วยมันเลยแบบ
ตอนแรกเป็นเพลงเดี่ยว อืม ครับ
sync แบบว่าหมายถึงว่าคนละครึ่งเพลงอะไรเงี้ยเพลงออกมาดีขึ้นเยอะเลยครับใช่รู้สึกว่าถ้าเออร้องคนเดียวก็คงแบบไม่น่าไม่น่าจะน่าฟังขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เป็น feel ไหนเราเล่าสิ
เนื้อเพลงเป็นฟีล
จำเนื้อเพลงได้หรือเปล่าเถอะเราอะ
เนื้อเพลงเป็น feel ไม่หม่นเลยเนาะเป็นแบบรักสดใส
ไม่หมดเลยสว่างสดใส
ใช่แบบมีเธอเข้ามาแล้วทำให้
Would you be my love ก็แบบเป็นแบบเป็นรักของฉันได้ไหมอะไรเป็นที่รักของเราได้เปล่าอะไรประมาณนี้
เอ่อ อืม ใช่ เออ
ก็เป็นน่ารักน่ารักครับเป็น feel จีบแบบเป็น feel แบบสว่างสดใสครับเป็นพลังบวกบวกเลยครับ
ใช่ประมาณนั้นครับ ครับ
โอ้แล้วแต่ถนัดเลยอะคือเอิร์ธส่วนตัวเอิร์ธนะเอิร์ธก่อนละกันเอิร์ธชอบการแสดงมากกว่าแหละคือชอบร้องเพลงอะชอบแต่ว่าร้องเพราะไม่เพราะนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งใช่ปะล่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็พยายามพัฒนาในด้านที่เราแบบด้อยๆทั้งเรื่องการแสดงแล้วก็ร้องเพลงอะไรเงี้ยพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆฮะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าชอบการแสดงแดงมากกว่ามันรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองเราชอบการในถ่ายทอดอารมณ์หรือว่าแบบปลดล็อก level skill การแสดงของเราไปเรื่อยๆประมาณนั้นครับ
ครับ
เป็นไงเรื่องแรกรู้สึกไงชอบการแสดงไหมถ้าเทียบกับเต้นกับร้องที่ผ่านมา
อ่ะ เอ่อชอบการแสดงชอบชอบการแสดงครับแต่หน้าอ้วนไปหน่อย
ไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ยเนี่ยชอบ
<laughs>
panic อะบอกเหมือนที่เอิร์ธบอกเขาชอบ panic บอกว่า
แต่ชอบชอบฮะ
หน้าอ้วนนั่นนี่อ้วนตรงไหนวะ
อ่าชอบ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 
เออ
ครับ
ก็รอสถานการณ์คลี่คลายดีขึ้นอะไรเงี้ยครับผมน่าจะไม่เกินสิ้นปีนี้แน่ๆนอนครับรับชมกันแน่นอนทั้งเจ็ดตอนนะครับผม
ครับ
น่าสนใจทุกคู่แน่ๆ อ๋อมีแน่นอนครับก็คืออย่างล่าสุดก็ยังมีเป็นที่เวิร์กช็อปด้วยกันแล้วก็เป็นตัวหลักๆอีกสองคนก็จะมีโอครับพี่โอแล้วก็ทีปอ
มีใช่พี่โอแล้วก็พี่ ทีปอครับ
ครับผมก็จะเล่นเป็นกลุ่มเพื่อนแต่เป็นเพื่อนกลุ่มบูลลี่
ใช่ครับเป็นกลุ่มร้ายฮะ
ครับ กลุ่มร้ายเป็นเด็กร้าย
เป็นตัวร้ายเป็นเด็กร้ายร้าย
เป็นตัวร้าย แต่ชีวิตจริงเขาดีกว่าแซนต้าเยอะนะ
เอ้า <laughs> เอ้า
<laughs> ละเล่น อ่ะให้ตอบก่อนอีกแล้วเนี่ยเนี่ยดูไกด์ก่อนก็สำหรับเอิร์ธไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเราทำเต็มที่ไปหมดแล้วที่เหลือก็เป็นเราเป็น part ของคนดูแล้วว่าเขาจะชอบไม่ชอบหรือตีความมาในรูปแบบไหนแต่รู้สึกว่าเราก็เดี๋ยวถ้าเราได้ไปดูผลงานของเราเราก็จะรู้เองว่าตรงไหนเราพลาดตรงไหนแล้วก็เราจะนำไปปรับครั้งหน้าให้มันดีขึ้นครับรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เสียใจและเสียดายรู้สึกว่าทำเต็มที่ไปหมดแล้วยังไงก็ฝากที่เหลือให้คนดูด้วยนะครับ
ครับ อืม เอ่อถามว่าคาดหวังไหมก็มีนิดนึงครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยเนาะเราก็แบบรู้สึกว่าเก็บไว้เป็นประสบการณ์ดีกว่าครับถ้ามันจะมี feedback ยังไงเราก็จะ
น้อมรับไว้
เรียนรู้ไว้แล้วก็นำไปปรับใช้ในครั้งต่อไปครับ
มีไหมนะ มีอ่ะมีโอ้ย
โอ้ใจเย็นลูกพ่อใจเย็น
<laughs>
<laughs> มีไหมนะ
เอ้ยแต่ว่าต้องบอกก่อนดีไหมนะดาวบอกดีไหมนะ
บอกบอกดีไหมอ่ะ
ขนาดนี้แล้วเฮ้ยต้องรอดูฮะอุ้ยแต่ในในใน teaser เขาก็มีนี่น่าจะแบบมองจ้องกันขนาดนั้นแล้ว
อ่า
น่าจะตั้งตอนนี้แดงเหรอปัดบัตรออนครับภาพในซีนมันลอยมาภาพในซีนมันลอยมาเราต้องรอดูเต็มๆครับ
ครับต้องรอดูฮะ
เอิร์ธครับผม
คนนี้เลยฮะ
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นมันว่างด้วยแล้วก็แบบเพิ่ง ปลายปีพอดีช่วงนั้นแบบเป็นช่วงที่แลกของขวัญคริสต์มาสนั่นนี่อะไรเงี้ยด้วยแล้วก็ว่างพอดีแล้วก็เริ่มเจอกันบ่อยขึ้นตอนแรกอ่ะเขามาตั้งแต่กันยาอะไรเงี้ยแต่ไม่เจอกันเลยแต่พอมาเจอช่วงแบบนั้นอ่ะเราก็เออเริ่มเห็นว่าเออไปเริ่มไปดูเด็กใหม่ว่าแต่ละคนมีอะไรอะไรเงี้ยบ้างก็แค่ลองชวนมาเต้นดูว่าแบบ
อืม อืม จะกินเด็กเหรอ
ฮะ
จะกินเด็กเหรอ
ไปกินเด็กบ้าอะไร อีกทีเถอะ อ้าวไม่ใช่มากลับมาก่อนก็เห็นว่าน้องเขามี skill เต้นดีอะไรเงี้ยก็คิดว่าเออเอาลองมาเต้นดูอะไรเงี้ยครับใช่ก็รู้สึกว่าทำให้เวลาว่างเป็นประโยชน์ขึ้นมาได้แบบเห็นแบบแฟนๆรู้สึกว่าแบบเออมีคนตามอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาแบบเฮ้ยพี่เอิร์ธเต้นให้ดูหน่อยนั่นนี่เราก็รู้สึกว่าดีใจอย่างน้อยเขาก็แบบได้เห็นหน้าค่าตาพวกเราบ้างก็ดีแล้วครับเห็นเป็นไม่ได้เป็นความสุขของพวกเขาก็ดีใจแล้ว
ครับอืม อืม ครับ
พูดถึงแซนต้าเราก็ไม่ปฏิเสธเลยเนาะเขาชวนเต้นอะไรก็เต้นหมดเลยเนาะเรา
ครับก็
หลอกง่ายครับหลอกง่าย
<chuckles> ก็เพื่อคอนเทนต์นะเพื่อคอนเทนต์เออ
โอเคให้เพื่อคอนเทนต์โอเค
เออ
โอ้ยช่วงนี้แยก
เอ่อสไตล์เราสองคนแยกกันเล่นเกมครับตอนนี้
อย่าเล่นเกมเล่นเกม ด้วยเพราะว่าอย่างที่บ้านแบบแซนต้าเขาจะมีคุณแม่อะไรเงี้ยก็กลัวแบบว่าถ้าช่วงนี้เราเจอคนเยอะก็กลัวเกรงว่าคุณแม่เขาจะอันนั้นเรื่องแบบโควิดด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลย
<chuckles> ใช่ใช่ๆ อืมอืมอืมครับ
ทำไมอ่ะ ทำไม <laughs> ทำไมมองอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นห่วงไงห่วงของครอบครัวเขาด้วยแล้วก็เลยแบบโอเคช่วงนี้ก็มีแบบห่างกันบ้างแต่ก็มาเจอที่ออฟฟิศบ้างครับส่วนใหญ่ก็มีก็มีอยู่
อะไร อะไร ครับ ครับใช่ ครับก็เอ่อช่วงนี้ก็กำลังโควิดระบาดเนาะก็พยายามอยู่ เอ่ออยู่ที่บ้านครับ <chuckles> จะพูดไงต่อดี
ก็อยู่ที่จะ save ตัวเอง
<chuckles> ก็เวลาไปใช่ครับเวลาไปไหนก็ใส่แมสครับแล้วก็
อย่าลืมลงทะเบียน
ล้างมือ ด้วยเจลแอลกอฮอล์เยอะๆบ่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็ดูแลตัวเองเหมือนแซนต้านะฮะก็ยังไงก็ล้างมือแอลกอฮอล์นะครับอยู่บ้าน
ครับ
take care ตัวเองไปไหนมาไหนก็ระวังเป็นพิเศษนะฮะก็เรียกว่าไงครับเป็นเอิร์ธไปเดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยกล้าจับอะไรรีบขึ้นรถก็ล้างอะไรเงี้ยครับอย่าลืมลงทะเบียนวัคซีนนะครับผมเป็นห่วงจริงๆนะฮะ
ครับ อืม ครับ อืม
เลือกวัคซีนที่ดีสำหรับตัวเองนะครับ
อืม เอ่ออ่ะไปพูดก่อน
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยติดตามเราตลอดแล้วก็ดูจนจบคลิปนี้ด้วยก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ Seven Project แล้วก็โปรเจกต์ต่อๆไปของพวกเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงได้ร่วมงานกันต่อทั้งเอิร์ธและซานต้ายังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ